BewPakorn Shop รับ เอ เอฟ เค หรือฟาร์มใน map ต่างๆ แบบ Anime Adventure Fish รวมถึง Blox Fruits และอีกมากมายแถมยังมี Robux แท้ rate ดี ต้องนี่เลย BewPakorn Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ เอาเลยฮะ ตอนนี้เราอยู่กับ Anime Last Stand นะครับ ก็อัปเดตมาหลายวันแล้วนะ เป็นอัปเดต Titan Rush นะครับผมก็มาจุดเดิมเลยนะครับ ก็คือ Boss Rush นะฮะ แล้วก็จะมีทุกพวกอ่าทัวร์นาเมนต์มาใหม่ เรามาพูดถึงเรื่องของ Boss Rush ดีกว่า เดี๋ยววันนี้เราจะไปเล่น Boss Rush กันนะครับผม แต่ก่อนอื่นเลยขอดูตู้แป๊บนึง ซึ่งจริงๆผมต้องคอยเช็คตู้นะ เพราะว่ายังได้ตัวไม่ครบเลย ตัวใหม่ยังไม่มาอ่ะฮะ ผมได้ตัวนี้มาแล้วนะครับ นี่เป็นตัวเอ่อระดับ Ultimate นะฮะที่อยู่ในตู้เลยนะครับ ตู้สามนะครับนี่ตู้ที่ใช้ไอจิวเนี่ยนะครับระดับ Ultimate Evo มาแล้วเรียบร้อย แต่ยังไม่ได้ไปปั้นนะฮะได้ buff อวตารมา ซึ่งใน Boss Rush นะครับผมจะใช้เซตนี้เลยนะฮะก็คือเอสคานอเพิ่ม damage นะครับหลักๆที่เราจะเอาไว้ตีไททันนะฮะก็มีซงจินอูนะครับตัวใหม่นะครับผมจำชื่อไม่ได้นะว่าชื่ออะไรนะครับเพราะว่าอ่าไม่ได้ดู Attack on Titan นะฮะแล้วก็ใช้นี่ฮะกิลกาเมสนะครับผมใช่ไหมใช่กิลน่าจะใช่นะฮะตัวฟาร์มเงินสองตัว ซึ่งเราจะใช้พวกตีบอสแค่สามตัวนี้เท่านั้นนะฮะ อันนี้เราจะเอามาเพิ่ม damage ให้ทีมเฉยๆนะครับ แล้วก็เอาไว้ตีข้างหน้านะครับผม มา Boss Rush ง่ายๆครับ มันจะมี Boss Rush มันจะมีวิธีการ stun บอสอยู่นะครับ ซึ่งใน Boss Rush มันจะมีลูกแก้วนี้ขายนะฮะ ซึ่งลูกแก้วนี้มันจะมีเวลาอยู่กับเราแค่สามวันเท่านั้นนะครับ ถ้าได้ลูกแก้วชนิดนี้แล้วไม่ใช้นะครับ ก็จะหมดไปเลยในสามวันมันจะหายไปนะฮะ ซึ่งจริงๆมันมีอีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งสีเข้มกว่านี้ อันนั้นคืออยู่ถาวรนะ อยู่กับเราถาวร ในตู้ raid ก็มีนะครับอ่ะไม่ใช่ในตู้ dungeon ก็มีนะครับนี่นะครับผมโอเค มาเราไปเล่นกันดีกว่า
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเล่นเลย
เอานี่ไปแอป UgPhone ถูกใจสาย เอ เอฟ เค ไม่ว่าจะไม่มีเวลาว่างไม่อยู่บ้านให้ UgPhone ช่วยคุณกรอกโค้ดที่ขึ้นบนหน้าจอ ท่านก็จะได้ส่วนลดก็สามารถ เอ เอฟ เค ได้ตกวันละสิบบาท สะดวกปลอดภัยไว้ใจได้ต้อง UgPhone มาถึงเลยนะครับ มาถึงเลย ขอตั้งตัวก่อน ตั้งผิดด้วย ตั้งไปเลยสองตัวฮะ ตัวเงินผมจะตั้งสองตัวเลย แล้วเราก็อัพไป ให้บอกอ่าให้มอนมันมาใกล้ๆนี้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยวางตัว แล้วผม <laughs> แล้วผมวางไปแล้วอ่ะลืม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 พอดีมันคิดอะไรเพลิน <laughs> บอกว่าอย่าเพิ่งวางแต่ตัวเองวางบ้าบอ อันนี้เราเลือกเป็น damage ไปนะฮะ damage ก็ได้นะเอาจริง เรา boost damage ตัวเองนะครับ แต่จะเลือดอ่าจะลดเลือดป้อมนะครับ จะลดเลือดป้อมตัวเองอ่ะเสร็จแล้วเราก็ไปวางเอสคานอข้างหน้าเลย วางประมาณตรงนี้แล้วกัน น่าจะได้อยู่ ทีนี้ก็วางครับทรงจินอู แล้วก็กิลกาเมสสามตัววางไปเลย จริงๆ ใช้ทรงจินอูตัวเดียวก็ได้นะ แต่ถ้าใครอยากจบไวก็มาวางตรงนี้ให้หมดเลยนะฮะ นี้ผมจะ boost damage ไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ อย่าลืมเลือดป้อมนะ อย่าลืมเลือดป้อมเด้อ ระวังเลือดป้อมหายเด้อ แพ้นะครับ จริงๆเราเอาตัวนี้ไปวางข้างหน้าก็ได้นะ ผมอยากเก็บคิวมันว่ะ เงินเราเหลือเฟืออยู่แล้วครับ เพราะว่าเราเอาตัวฟาร์มเงินมาสองตัว จริงๆเอาไอดอลมาตัวเดียวก็ได้นะฮะ แต่มันจะตันไม่ทุกตัว คือผมเทคนิคผมผมคือ ถ้าเข้า wave สุดท้ายนะครับ ผมจะขายตัวกิลอ่ะอันนี้ เข้า wave สุดท้ายผมจะขายตัวนี้แล้วก็มาวางตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ เราจะเคลียร์ wave สุดท้ายให้มันไวให้บอสเกิดไวๆ เพราะว่าบอสมันจะไม่เกิดนะฮะจนกว่า monster จะหมดก่อน ตัวนี้ ability คือกันป้อมนะครับกันป้อมไม่ว่าเลือดจะเท่าไหร่วิ่งเข้าป้อมไปไม่เป็นอะไรนะครับ ภายใน สามสิบ วิ จริงๆ เวลาเราไม่ไหวอะเวลาบอสมาแล้วเราไม่ไหว <laughs> บอสใกล้เดินเข้าป้อมอะเรากดเลยนะ มันกันนะครับเนี่ยกดปุ๊บกลายเป็นเหล็กเลย กลายเป็น immortal ตอนนี้เราก็แค่รอฮะ รอไปเลย boost damage อุ้ยไม่น่าไม่น่าได้ไม่น่าได้แล้ว จริงๆมันมันเราไม่ได้ต้องการตั๋วแล้ว <laughs> ตั๋วผมตันไปแล้วนะฮะ ไม่ได้ใช้เลยตั๋วมีแต่บวก ticket ว่ะ เฮ้ย อันนี้ละกัน สุดท้าย สุดท้ายก็ต้องรออยู่ดีว่ะเออคือไม่ใช่อะไรผมจะเก็บคิวมันไง ตอนนี้มันยังไม่ได้คิวแล้วเลเวลมันก็ยังไม่ไอ้นี่ด้วย อ่า บอสเกิดนะครับ ให้เรารอนะครับ รอจังหวะบอสมาทุบนะ มันจะมีรูปปืน ปืนใหญ่เนี่ยมันจะเรืองแสงนะครับ ให้เรารีบไปกดที่ปืน บอสมันจะลบตัวไม่ได้นะฮะสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะสำหรับใครที่ยังไม่รู้ เนี่ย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 เห็นปะ แล้วก็กด Q dash ไป แล้วก็กด E ครั้งปุ๊บ stun บอสนะครับ มันไม่ได้ stun อย่างเดียวนะครับ บอสเลือดลดด้วยทำ damage ด้วยนะฮะ ต่อให้มันกัน damage เราก็ใส่ ต่อให้มันกัน damage ก็เถอะ นี่โหใกล้ๆปั๊บ อันนี้จริงๆ ผมว่าหลายคนยังไม่รู้นะ เพราะว่า <laughs> ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะฮะ คือเพิ่งมาสังเกตเหมือนกันว่า ไอ้ป้อมป้อมมันเรืองแสงยังทำไมนะฮะไอเราก็ลองไปกดดู สุดท้ายก็เข้าใจนะครับ โอเค ได้เหรียญมา เดี๋ยวอีกตาหนึ่งเดี๋ยวผมขอลองเปลี่ยนเซตละกัน ลองเปลี่ยนเซตเอาเอสคานอออก เอาตัวนี้เข้าไป วูคองนะครับ ลองดูอีกตาครับ อันนี้เรามีเหรียญสองร้อยห้าสิบ shop ก่อนเลย <laughs> shop กันเลยสองร้อยห้าสิบ เราก็จะได้ลูกแก้วมา ลูกแก้วเอ่อในการ enchant นะครับ เราก็ไป enchant ตรงนู้นได้เลย ประตูเขายังไม่แก้เรื่องประตู bug อีกเหรอ เอ่อ enchant อะไรดี ไอ้เจ้า ตัวนี้แล้วกัน ผมใช้บ่อย อุ้ย โอ้โห เมื่อกี้ดาวเหลืออีกนิดเดียวเอง เลยดาวมานิดหนึ่งฮะ ไม่เป็นไร ช่างมัน ไป ลองต่ออีกสักตาฮะ ดูดิว่ามันจะง่ายขึ้นไหมถ้าใช้เปลี่ยนเปลี่ยนไอ้สองตัวนี้เข้ามา อืม แป๊บนึง <coughs> อืมผมกำลังจะเข้าอยู่เลยทุกคน เฮ้ยไวเว้ยไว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 อันอันอันนู้นอันนู้น ไวอยู่ไวอยู่เฮ้ยผมว่าอันนี้สมควรเอามาฮะ นี่ แล้วตั้งตรงนี้วงถึงนู่นด้วย จะได้เคลียร์เร็วๆ เป็นธาตุอะไรวะ บอสธาตุอะไรเนี่ย ไม่บอกธาตุครับ ไม่มีเหรอ แล้วฟันหล่อด้วยนะน่ะตรงกลางน่ะ <laughs> ยังไม่ได้กด skill เรียบร้อย อ่า โอเค <laughs> ชนะอีกรอบ เดี๋ยวผมว่าผมจะไปลองเดี๋ยวผมว่าผมจะลองไปลงทัวร์นาเมนต์ดูนะครับ เพราะว่ามันมีที่ซื้อของทัวร์นาเมนต์ด้วยนะฮะ เป็น tournament shop นี่นะฮะ เดี๋ยวค่อยไปลง นะครับผม ทัวร์นาเมนต์ก็อยู่ข้างหน้า spawn เลยนะครับ นี่ตรงนี้ โอเค ไป ประมาณนี้นะครับสำหรับการลง ไม่ได้สอนนะ แค่มาลงให้ดูเฉยๆสำหรับ ใครที่อยากรู้ก็เอาไปเล่นได้นะฮะ ใครที่ ยังเล่นไม่ผ่านหรืออะไรยังไงยังไม่ค่อยรู้ trick ก็เอาไปเล่นได้นะครับ ส่วนผมก็เพิ่งรู้ trick เมื่อกี้เลย <laughs> เอาไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนฮะ ไปแล้วบ๊ายบายนะครับ อย่าลืมกด subscribe ด้วยครับผมเจอกันฮะ